กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยครับ วันนี้ครับอยู่ที่เกม The Walking Dead All Star นะครับ ก็มาในแนว IDLE RPG อีกแล้วครับท่าน แต่ว่าภาพจะดุดันสไตล์ของเกม Walking Dead เลยนะครับ สำหรับวิธีการเล่นก็แนว IDLE ทั่วไปเลยนะครับ ก็คือท่านผู้ชมเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเล่นเกมนี้ตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องบังคับอะไรมากในการต่อสู้นะครับ ตัวละครเราเนี่ยมันจะทำการฟาร์มทรัพยากรให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ก็สามารถที่จะกดบริเวณว่างๆตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการรับของได้เห็นไหมครับ เขาก็จะมีการบอกว่าฟาร์มทรัพยากรเนี่ยได้อะไรบ้างต่อนาทีนะครับ แล้วก็อันนี้เราฟาร์มไปนานแค่ไหนแล้วก็มากดรับรางวัลได้แค่นี้แหละ เราไม่จำเป็นต้องเล่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเปิดระบบให้มันมากขึ้น แล้วก็ของให้มันได้รับเยอะขึ้นเนี่ย ก็คือต้องไปทำการต่อสู้หรือ combat นั่นเอง ซึ่งมันก็จะเล่นตามด่าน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 ไปเรื่อยๆ เคลียร์ครั้งแรกก็จะได้รับรางวัลเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งการต่อสู้เกมนี้ก็จะมีเรื่องของการจัดทีม 5 ตัวละครนะครับ แล้วก็ดูด้านซ้ายบนครับ มันจะมีเรื่องของโบนัสด้วย ถ้าเกิดเราจัดธาตุเดียวกันนะครับ3ตัวก็จะได้โบนัสตามนี้ ถ้าเกิดธาตุเดียวกัน 3 ตัวแล้วมีธาตุอื่นอีก 2 ตัวนะครับ แต่หมายความว่าต้องเป็น type เดียวกันนะ เช่นสีเขียว 2 ตัว สีแดง 3 ตัวอะไรเงี้ย ก็จะได้โบนัสเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าจัดสีเดียวกันไปเลย 4 ตัวก็ได้นะครับ หรือ 5 ตัวก็ได้ จะสังเกตได้ว่า 5 ตัวนี้ก็คือจะรับโบนัสเยอะมาก ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นธาตุพิเศษ อย่างเช่นแสงกับมืดนะครับ ถ้าเกิดเป็นแสงเนี่ยมันก็จะสามารถที่จะเอาไปนับเป็นเหมือนกับธาตุอื่นๆได้ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสาย devil หรือว่าสายปีศาจสายธาตุมืดนั่นแหละ มันจะไม่ได้เข้าพวกกับชาวบ้านเขาแต่จะบวก status ตามนี้เลยนะครับเพราะนั้นก็หาตัวละครมาแล้วก็จัดให้มันเหมาะสมกันละกัน แล้วก็ต้องพิจารณาด้วยนะ ตัวไหนเป็นสายแท้งอย่างเงี้ย ไอ้พวกสายแท้งคือจะถือแบบอาวุธระยะประชิดเนาะ แล้วก็ไอ้พวกที่โจมตีระยะไกลก็คือจะแบบเป็นปืนบ้างล่ะ หนังกระติกบ้างล่ะนะครับ มีนักบวชด้วยเห็นไหมแล้วก็สามารถจัดอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะครับอ่ะก็เริ่มเลยกันละกัน ถ้าเกิดไม่ไหวก็ไม่มีอะไรครับ เราก็แค่ไปทำการอัปเกรดตัวละครไปเปิดกายปองอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองนะครับ เพราะนั้นการเล่นแนว IDLE เนี่ยมันก็ไม่ได้ซับซ้อนมาก เน้นเรื่องการบริหารจัดการทรัพยากร แล้วก็ตัวละครของเราเท่านั้นเองนะครับ ส่วนการต่อสู้ก็อย่างที่เห็นมันมีคูณ 2 มี auto เราไม่ต้องทำอะไรนะครับ ก็ปล่อยมันเล่นไปได้เลยแบบนี้ครับ ทีนี้มันจะมีระบบย่อยอีกอันหนึ่งก็คือ Quick Search นะครับก็สามารถที่จะเร่งเวลาทันทีเลย 2 ชั่วโมงให้กับเราได้นะครับ โดยครั้งแรกมันจะฟรีนะครับ ครั้งต่อไปก็จะเสียเงิน cash นะครับ มันก็เร็วดีนะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการรีบฟาร์มก็ใช้คำสั่งนี้ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ดูด้านล่างนะครับ จะมีคำสั่งตัวของ Explore นะครับ อันนี้คือจะเป็นพวกกิจกรรมต่างๆ เอาไว้ฟาร์มทรัพยากรนั่นเองนะครับ อย่างเช่น Defensive Battle อันนี้อารมณ์ประมาณไต่หอคอย แต่ว่าเกมนี้เนี่ยคือมีคนมาบุกแคมป์ของเราแทนนะครับ คือไอกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะทำให้เราได้รับไอเทมที่ใช้ในการเลื่อนขั้นตัวละครค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะนั้นอันนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญมาก ป้องกันบ้านให้ดีก็แล้วกัน อีกสักตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็น Supply Run อันนี้จะประมาณแนวแบบ roguelite นะครับ ก็คือเราเนี่ยเลือกได้ว่าเราจะเดินทางไปทางไหนนะครับ แล้วก็ในแต่ละทางเนี่ยมันจะมีศัตรูอยู่ หรืออาจจะมีอย่างอื่นอยู่ เช่น สถานที่เอาไว้เติมเลือดนะครับหรือว่าร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยมันจะสุ่มๆกันไปแล้วแต่เรานะครับว่าเราจะเลือกไปทางไหนแล้วถ้าเกิดว่าในการต่อสู้อันนี้เนี่ยเลือดมันลดแล้วมันก็จะลดเลยนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเลือกเส้นทางการเดินทางของเราให้ดีด้วย เมื่อสู้จบในแต่ละด่านนะครับก็จะมีตัวของ buff ให้เราเลือกด้วยอันนี้ก็ต้องดูนิดนึงนะว่ามันมีผลกับตัวละครไหนบ้างนะครับอันนี้ก็ได้นะอันนี้ก็คือมีผลกับทุกตัวละครเลยอันนี้ก็แล้วแต่เรานะครับเมื่อเราจัดการเสร็จแล้วก็อย่างที่บอกครับมันก็ต้องเลือกนะครับว่าเราจะไปทางไหนต่อนะฮะส่วนอีกระบบหนึ่งคือ Town นะครับ Town นี่คือจะเป็นพวกฟังก์ชันอื่นๆเช่นการเปิดกระปองการอัพเกรดนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้นะครับการเปิดกระปองเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ Recruit นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับในปัจจุบันก็จะมีแค่3ตู้เท่านั้นครับแต่ว่าที่เราจะเปิดได้ฟรีๆเลยคือตู้แรกคือตู้อื่นมันจะต้องใช้ตรงใช้ตั๋วอะไรเงี้ยมันก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆในเกมได้แต่มันอาจจะหายากนิดนึงไงบางอันมันก็ซื้อไม่ได้ด้วยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ไปเปิดตู้แรกก่อนกันละกันคือตู้นี้ นะครับก็เปิดทีละ 3,600 cash นะครับซึ่ง cash เนี่ยมันแจกค่อนข้างเยอะนะอย่างที่เห็นผมมีเป็นหมื่นเลยนี่ไม่ได้เติมเงินเลยนะครับอ่ะผมก็ลองเปิดดูแล้วกัน skip เลยแล้วกันนะฮะขี้เกียจดูมับเขาให้โอ้โห ดูไม่ออกแล้วครับว่าใครดีไม่ดีงั้นก็เปิด Quick Open ไปเลยแล้วกัน โอเคนี่เป็นตัวใหม่นะครับถ้าเป็นตัวใหม่เนี่ยจะมีการแนะนำแบบนี้นะครับ ดูไม่ออกจริงๆครับว่าตัวไหนดีไม่ดี <laughs> ดูออกแค่สายอ่ะงั้นเปิดอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันมา Quick Open ครับเปิดให้หมดครับ โอเคได้ตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งครับผมคือผมจะบอกว่าตอนนี้ตัวละครมันอาจจะยังน้อยอยู่ครับมีไม่เยอะมากนะมันการที่ได้ตัวซ้ำก็เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ โอเคได้ตัวใหม่มาอีกหนึ่งตัวครับผมดูดีเลยตัวนี้ดูดี ส่วนการอัปเกรดตัวละครนะครับก็เข้ามาที่ระบบ Survival นะครับก็คือจะเป็นพวกตัวละครต่างๆที่เราเปิดแกปองมาเมื่อกี้นี่แหละนะครับถ้าเกิดอยากจะอัปเกรดใครก็คลิกเข้าไปได้เลยมันจะมีการอัปเกรดหลายส่วนเช่นการติดตั้งอุปกรณ์แล้วก็การ level up นะครับแล้วมันก็จะเหมือนแนว IDLE นั่นแหละก็คือเมื่อเราอัปเกรดไปจนถึงระดับหนึ่ง มันจะมีเรื่องของเพดานเลเวลอยู่อย่างเช่นอย่างเงี้ยครับ40ถ้าจะขึ้น41ต้องใช้แต้มอันนี้ที่ได้จากกิจกรรม Defensive Battle น่ะก็คือที่ป้องกันฐานน่ะนั่นแหละมันจะได้ง่ายใช่ไหมครับก็สามารถที่จะอัปเกรดเลื่อนขั้นของตัวละครได้แล้วเมื่อตัวละครเลื่อนขั้นเลเวลมันก็จะสูงกว่าเดิมไงจากเดิมที่20ก็จะกลายเป็น40อะไรอย่างงี้40กลายเป็น60ก็ไล่ไปเรื่อยๆแล้วก็มันจะปลดล็อกตัวของ skill ใหม่หรือว่าเพิ่มเลเวล skill ด้วยจากการเลื่อนขั้นนั่นเอง ส่วนการเพิ่มดาวของตัวละครนะครับก็ให้มาที่ระบบ Command Center นะครับเมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นนะครับว่าตัวไหนมันสามารถที่จะเลื่อนขั้นได้ก็โดยหลักๆแล้วคือเอาตัวละครเดียวกันเนี่ยแหละครับมาผสมผสมผสมกันไปเรื่อยๆและเมื่อผสมกันไปในระดับหนึ่งนะครับมันก็จะเปลี่ยนสีได้ไงอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมผมมีตั้งหลายตัวนะครับก็ตัวที่เก่งที่สุดของผมเนี่ยเป็นสีม่วงเรียบร้อยแล้วแต่คราวนี้จะเห็นว่าการผสมรอบนี้เนี่ยไม่ได้ใช้ตัวซ้ำแล้วนะมันจะกลายเป็นใช้ตัวที่มันมีสีเดียวกันนะครับแล้วก็เป็นธาตุเดียวกันด้วย ส่วนตัวละครไหนที่เราไม่ใช้แล้วนะครับ เราสามารถมาที่ main gate ได้นะครับ main gate ก็คือการย่อยตัวละครนั่นแหละ เอาตัวละครที่เราไม่ใช้แล้วไปย่อยนะครับ ก็จะเสีย 20 cash มันก็จะคืนทรัพยากรมาให้เราหมดเลยนะครับ เราจะได้เอาไปเล่นตัวอื่นต่อเนาะ ตัวนั้นต่อมาเป็น transfer survival อันนี้เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเอาตัวละครที่มันมีระดับสีเขียว ก็คือแบบบ้านๆอ่ะไม่เก่งอ่ะ เอาไปทำการย่อยนั่นเองนะครับ ก็ย่อยเลยก็แล้วกัน หรือเราจะติ๊ก auto ไว้ก็ได้นะ มันก็จะย่อยอัตโนมัติเวลาได้พวกสีเขียวมานะ ส่วนระบบเพื่อนกับ clan ก็มีนะครับ ก็อยู่ที่นี่แหละ ก็มีทั้ง friend แล้วก็ community ไอ้ community นี่คือจะเป็นระบบ clan อ่ะ ก็สามารถหาเพื่อนหา clan อยู่ได้นะครับ แล้วก็ความดีงามของการมีเพื่อนกับ clan อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถยืมตัวละครของเพื่อนเนี่ยมาใส่ในสารานุกรมได้นะครับ ก็คือให้มาที่เมนูออฟฟิศนะครับ ออฟฟิศเนี่ยมันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับสารานุกรมของตัวละครอ่ะ แล้วถ้าเกิดเรามีตัวละครเนี่ยเราสามารถที่จะเอามาลงทะเบียนได้ และเราก็สามารถเอาตัวละครของเพื่อนเนี่ยมาลงทะเบียนได้ เพราะว่าตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันสามารถเลื่อนขั้นได้ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าอย่างผมเนี่ยมีสีฟ้าเนี่ยมันอาจจะสู้เอาสีม่วงหรือสีทองมาใส่ไม่ได้ไง เพราะว่าการที่เราเอาตัวละครที่มีระดับความแรงสูงๆมาใส่ มันจะได้รับ status เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากเลยเห็นไหมครับ แต่ว่าก่อนที่เพื่อนของเราหรือเราเนี่ยจะเอาตัวละครของเพื่อนมาใส่ในนี้ได้เนี่ย คือเราจะต้องเข้ามาที่นี่ก่อนนะครับ My Dispatch นะครับ แล้วเราก็เลือกตัวละครที่คิดว่าเจ๋งที่สุดเก่งที่สุดของเราเนี่ยไว้ที่นี่ด้วย เวลาเพื่อนของเราจะเอาตัวละครเราไปใส่ก็จะมีแค่ในรายชื่อนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีทุกตัวใน ID เรานะ มีแค่ 6 ตัวนี้เท่านั้น ส่วนคนที่มี clan นะครับ ตอนนี้เขาก็จะมีพวกกิจกรรมที่เป็นสู้กับบอสเป็นบอส clan นั่นแหละ สู้เสร็จปั๊บได้รับของรางวัลต่างๆ มากมายนะครับ แล้วก็เอาไปแลกได้ที่ร้านค้าเนาะ Trade Center อะไรอย่างนี้ สามารถแลกได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตจะมี guild war ด้วย แต่ว่ามันยังไม่เปิด ส่วนคนที่อยากจะออก clan ก็มาที่ออฟฟิศนะครับ มันจะมีคำสั่งตัวของ manage อยู่ ก็คลิกเข้าไปแล้วก็ออกได้ ส่วนอีกอันหนึงที่ยังไม่ได้พูดถึงก็คือจะเป็น Trade Center อันนี้คือเอาไว้แลกของซื้อของนั่นแหละครับ ก็มีทั้งการใช้เงินในเกมนะครับ แล้วก็จะมีทั้งอันนี้เป็นแต้ม clan ใช่ไหม Community คือแต้ม clan Transfer คือตอนที่เราเอาตัวละครสีเขียวไปขายจำได้เปล่าเออนั่นแหละมันจะได้กล่องนี้มาเอามาแลกของต่อได้ และอันนี้ก็จะเป็นระบบ Supply Run นะครับ ก็ในแต่ละกิจกรรมจะมีสกุลเงินเป็นของตัวเองอ่ะ ก็อย่าลืมเอามาแลกด้วยแล้วกันถ้ามีเยอะแล้ว ส่วน setting ของเกมนี้นะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านซ้ายบนนะครับ ที่เป็นรูปของเราเองครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ คือเกมนี้มันไม่ได้บังคับตั้งชื่อ ก็คือจะต้องมาเปลี่ยนที่นี่นะครับ ส่วน setting ก็จะอยู่ด้านล่าง ก็จะมีเรื่องของการปรับเสียงนะครับ ปรับ FPS ซึ่งอันนี้มันปรับ 60 FPS ไปแล้วนะ ถ้าเกิดเราติ๊กอันนี้ก็คือมันจะลดลงเหลือ 30 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีการแจ้งเตือนต่างๆ นู่นนั่นนี่นะครับ ส่วนเรื่องของภาษาสามารถมาปรับได้ที่เมนู Account นะครับ จะมีคำสั่ง language อยู่ แต่มันไม่มีภาษาไทยนะครับ เห็นไหม ไม่มีนะ ถ้ามีผมก็จะเขียนบอกแล้วก็รีวิวเป็นภาษาไทยตั้งแต่แรกแล้วนะครับ หลักๆของเกมนี้ก็จะมีเท่านี้ครับ เอาเป็นว่าใครที่ชอบ The Walking Dead และชอบเกมแนว IDLE ก็โหลดไปลองเล่นดูได้นะครับ